Alphard 1.6 ล้านตรงปกไหมตรงปกไหมตรงปกไหมไปดูกันค่ะ
เข้าสู่ตลอดอุปกรณ์คู่มือแจสำรองครบชุดไม่คุยเยอะเจ็บคอเจ็บคอสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเลยไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยงอนะครับนี่ดูวันนี้ผมขายแบบใครมาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนเดี๋ยวหาเปิดไม่จริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใจเย็นๆพี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ประตูค่ะพี่ต้าเปิดแบบไม่นวล
รถโคตรสวยหน้าเดิมหลังเดิมมีใบ cer ให้ทุกคันกำลังเครื่องเนี่ยเห็นไหมปูเลยนะไม่ธรรมดานะครับนี่โอ้ขับแบบสนุกเลยอะช่วงล่างนิ่มมากด้วยแค่
ยืนยันค่ะ ใช่ ด้วย
change ก็มันแล้วเนี่ย รอบเริ่มดีเลยผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ถึงแม้มันจะไม่
ใช่ค่ะ กันแบบ
top แต่มัน top สำหรับเราแต่มัน top สำหรับเรา
Alphard 1.6 ล้านตรงปกไหมไปดูกันค่ะ
คนรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งนะครับวันนี้อยู่กับ TOYOTA ALPHARD 2.5 X Hybrid ปี 2018
ใช่ ค่ะ นี่18 อ่ะอุ้ยได้สีขาวมุกมานะคะ Platinum White Pearl เป็นโฉม minor change แล้วด้วยเนาะราคาอย่างที่บอกไปเลยว่า1.6 ล้าน
ทุกคลิปผมจะบอกท้ายวันนี้อดใจ่ไม่ไหวให้ไปก่อนเลยราคานะ 1,599,000 บาท
ใช โอ้โหเพราะว่าราคานี้คือน่าจับต้องมาก
รถนะเข้าสู่ตลอดอุปกรณ์คู่มือแจสำรองครบชุด
ใช่ค่ะรถคันนี้มีใบตรวจสภาพด้วยนะมีใบ cer รับประกันด้วย
ไปดูเลยโครงสร้างไม่คุยเยอะ
โอเคค่ะ
สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเลยไม่คุยเยอะเจ็บคอไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยงอนะครับนี่ดูเห็นไหมใสๆน็อตไม่มีขยับเลยนะด้านนี้เช่นกันนะครับผม
ใช่ค่ะ พอใช้เครื่องยนต์เบนซินนะ4สูบ 2.5 ลิตรแรงม้าของตัวเครื่องคือ 149 แรงม้าเป็นสเปคของนอกเนาะกำลังพออยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า
ครับ
Alphard แต่ทุกรุ่น Alphard Vellfire เรามีเยอะมาก
ครับ ครับผม
นะตอนนี้แล้วก็ทุกรุ่นเนี่ยมันขับใช้งานดีอยู่แล้วนะสเปคเขาพอๆกันเลยแต่คันนี้คือถูกมาก
ครับ ราคาป้ายแดงขาย 3 ล้านกว่าวันนี้ผมขายแบบเหลือราคา
ใช่
1,599,000 บาทนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมเรามาดูนะแม็ก16 ยางปี
ใช่ 16 อันนี้จะได้เป็นล้อเดิมนะคะโรงงานของโตโยต้า
2022 นะครับผม คือเป็นตัว standard นะตัวเริ่มต้น
ใช่ประตูนะคะเป็นมือจับแบบ Smart Entry Keyless เนาะไว้สำหรับล็อกหรือว่าเปิดได้เลยนะคะ
ครับ เช่นเดิม ข้างในเป็นสีเบจนะครับผมแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะแผ่นเพจเนี่ยรถนำเข้านะแผ่นเพจจะอยู่อย่างนี้นี่ครับสวยงาม
ใช่ค่ะ ใช่ สังเกตนะรถนำเข้ากับรถโตโยต้านำเข้านะคะตัวแผ่นเพจเนี่ยจะบ่งบอกเลยนะคะว่า Toyota Motor Corporation in Japan แล้วก็เลขตัวถังรถเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่ตัวอักษรมีน้อยตัวนะคะใช่ค่ะ
มาด้านข้างเปิดเลยครับ
สามารถเปิดนะคะด้วยการเปิดสลักก็ได้หรือว่าจะกดปุ่มค้างไว้นะคะหรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได้เปิดจากภายในก็ได้เช่นกัน
ครับด้านข้างเห็นไหมรางเมื่อกี้ที่วิ่งไม่มีสะดุดนะครับผมรีวิวเนี่ยผมจะให้ดูรางดูอะไรเพราะว่าหนึ่งเราได้ยินเสียงด้วยครับเพราะว่าเกิดชนเนี่ยเวลามันทำเนี่ยรางมันจะบาดเลยครับอย่างเงี้ยเวลามือจับมันจะบาดมือเห็นไหมประตูไม่มีรอยไข่ไม่มีรอยนะ
โอ้โห ใช่ค่ะ และยังเป็นเบาะ captain seat นะคะเป็นเบาะที่มีพนักรองแขนให้พอเปิดออกมาเนี่ยห้องผู้โดยสารคือโปร่งโล่งนั่งสบายนอนได้เหมือนเดิมนะคะ
ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะนอนฟังครับผม
ด้านบนก็เป็นหลังคา twin moonroof เปิดด้วยไฟฟ้าอยู่แล้วระบบ air control ที่ตรงนี้ได้เลยนะห้องโดยสารตอนกลางมีจอตรงกลางให้ไปให้ดูทีวีได้นะคะเป็นหน้าจอขนาด
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
15.6 นิ้วเปิดปิดดูหนังได้เชื่อมต่อกันกับตัวหน้าได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของระบบฟอกอากาศ nanoe ไปอ่านหนังสือนะคะเราอยู่ตรงนี้กันนานหน่อยเพราะว่าเราเน้นใช้งาน
เนี่ย เดี๋ยวหาเปิดไม่จริง
ใจเย็นๆพี่ วันนี้เล่นพี่เล่นอะไรคะเนี่ย ระวังหัวค่ะพี่พี่ตัวใหญ่ พี่ไม่ต้องขึ้นไปหนูขึ้นไปเองขึ้นไปเองขึ้นไปเอง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ใครอะ
เอาให้เห็นภาพเลยวันนี้
ถ้าคุณลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะอย่าเล่นพี่เรนแบบนี้นะคะ
เห็นไหมดูรางนะฟังเสียงรางนะ เปิดทีเดียวเลย
ประตูค่ะพี่ตั้มเปิดแบบเมนวล
รถครอบครัวนะสบายๆไปรับลูกรับนักเรียนหรือว่า
หรือว่ามีผู้ใหญ่ในบ้าน
รับผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ผู้ใหญ่ในบ้าน
อยากนั่งสบายๆคันนี้ตอบโจทย์ในราคาผ่อน
ใช่
ไม่แรงนะผ่อนง่ายอยู่มา 30,000 นะรีบมาเลยมาก่อนได้ก่อนคันนี้ผมบอกเลยนะ
ปกติก็จะเห็นกัน2 ล้าน2 ล้านกว่าเนี่ยคันนี้นะคะเอาไปเลย
รถโคตรสวยนะหน้าเดิมหลังเดิมมีใบเซอร์ให้ทุกคันนะรีบมาครับผมไม่มีรอยไขมานี่รอยมาดูเนี่ยครับส่วนคนขับมันยังไม่เป็นไฟฟ้านะแต่เป็นรถที่แบบรถครอบครัวที่ขับสนุก
ยืนยันค่ะ ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่กับ Alphard ปี 2018 ตัว 2.5 Hybrid X นะครับผมขึ้นมาถึงอย่างแรกคือเป็นพวงมาลัยหนังนะ
ที่คอนโซลแล้วก็คอนโซลกลางก็ยังมีเหมือนเดิมนะเป็นลายไม้สลับ
ความเอกลักษณ์คือยังเป็นลายไม้ให้เหมือนเดิม
ตัดให้นะคะ
นะ multifunction ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะ cruise control ยังมีให้ผมเดิมนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนด้วยนะคะ LTA alert นะแล้วก็ช่วยเตือนก่อนการชนนะช่วยหลบช่วยเบรกมี
ครับ
ABS EBD BA ระบบความปลอดภัยมีมาให้นะช่วยเรื่องของการทรงตัวก็มีเรื่องของตัวช่วยออกตัวในทางลาดชันด้วยนะเวลาขึ้นทางลาด
ครับ นี่
ค่ะ อันนี้พี่ตั้มก็จะมีเล่นเกียร์ด้วยเป็นเกียร์ ECVT พร้อมด้วย Manual Shift ให้ด้วย
กำลังเครื่องเนี่ยเห็นไหมปูเลยนะไม่ธรรมดานะครับผมไม่ตัวธรรมดาตัวเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่โอ้ขับแบบสนุกเลยอะช่วงล่างนิ่มมากด้วยแค่เชนก็มันแล้วเนี่ย รอบเริ่มดีเลยผมบอกเลยใครหาอยู่นะผ่อนแบบเริ่มต้นสบายๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะถึงแม้มันจะไม่ท็อปแต่มันท็อปสำหรับเราครับผม
ใช่ กันแบบ ทุกอย่างคือใช้งานได้ดีหมดทุกจุดนะคะด้านข้างของเกียร์เนี่ยก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้นะคะใช้
ครับ
EV Mode ได้ Traction Control Eco Mode คือได้หน้าจอติดตั้งเป็น Kenwood มาให้นะคะใส่ CD DVD ได้เชื่อมต่อกับจอหลังได้นะให้เด็กๆดูกันได้ด้วยเนาะแอร์เนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลตรงกลางให้นะคะพร้อมระบบฟอกอากาศ nanoe ด้วยแล้วก็แยกอิสระซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอีกนะคะเป็น 3 โซนวันนี้เน้นอวยเน้นขายอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าที่มีครอบครัวแบบมีลูกเล็กหรือว่ามีผู้ใหญ่เขาเรียกว่าผู้สูงอายุในบ้านนั่งสบายนั่งคือจะนั่งห้อยขาได้นั่งเหมือนโซฟาไม่ได้นั่งแบบเตี้ยๆเหมือนรถเก๋งรถซีดานทั่วไปนะคะ
ครับ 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 ในราคาเริ่มต้นสบายๆนะ
ใช่ค่ะ ก็ผ่อนใกล้เคียงกัน
1,599,000 บาท รับดูแล้วนะครับ Toyota Alphard 2.5 Hybrid X ปี
ค่ะ
2018 นะครับราคาป้ายแดงขายอยู่3.5
ใช่ค่ะ
ล้านนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้รถบ้านพลอยขวัญนะครับขาย 1,599,000 บาท
โอ้โห หายไป 2 ล้านค่ะ
นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 30,000 นะครับผมมา
ค่ะ
รถเข้าศูนย์ตลอดอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบโปรโมชั่นดีๆเช่นเดิมนะครับลูกค้านะครับไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรผ่อนวีซ่าผ่อนมาสเตอร์ผ่อนอีออนผ่อนอีซี่บายหรือผ่อนอะไรก็ได้เกิน 12 รอบบิลสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้โดยใช้บัตรประชาชน1ใบเช็คสิทธิ์แล้วได้วงเงินท่านขับกลับบ้านได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับเครดิตและวงเงินของท่านเนาะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนนะที่เบอร์ 099-408-2222 หรือว่าโทรหาพี่ตั้มโดยตรง
0911202384 ไม่ให้เปล่านะครับเรามี
ใช่ค่ะ
warranty หลังการขายให้อีก2 ปี 20,000 โลด้วย
อ่ะ โอ้โหแถมให้อีกนะคะดูแลให้อีกนะคะแล้วก็
นะครับ และลูกค้าที่เกิดเดือนนี้โทร confirm มาตั้มได้นะครับว่าพี่หนูเกิดเดือนนี้แค่ตรงกับในเดือนเกิดรับของขวัญวันเกิดจากตั้มไปได้อีก
พนักงานเงินเดือนเหรอคะถ้ามีสลิป
เช่นเดิมเอาสลิปมาแลกน้ำมัน
นี่
นะครับ 1,000 บาท
สามารถดูของเราได้ทุกคันนะคะที่ www.รถบ้านพลอยขวัญ .com นะคะมีรถให้คุณเลือกมากกว่า300คันสามารถดูไลฟ์สดของเราได้อีกนะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลย search คำเดียวรถบ้านพลอยขวัญรถบ้านแท้ๆรถสวยมีรับประกันค่ะ
ครับผมนึกถึงรถนึกถึงตั้มนะครับผมอ่ะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะฝากกดติดตามตั้มและนิ้งในรายการคนค้นรถไว้นะครับว่าตั้มกับนิ้งจะนำรถคันไหนมาหรือเป็นรถคันที่ท่านกำลังตามหาอยู่หรือเปล่าวันนี้ตั้มและนิ้งรายการคนรถไปก่อนครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ